เพลงอินดี้เรคคอร์ดครับ
เด่นตาดำดำปอทุนมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันก็หวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บทุนมสามยังนำเสียงใจที่ เพราะทำทุกงานในเส้นทางนี้สักตุนเก็บหาเก็บมี ขอเพียงได้
ห้องซอยอุ๋งอิ๋งในห้องซอยนะ
ลง หอบเอาความฝัน ออกอยู่หลัง เหมือนฟ้า บันดาลพากันเหมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ เขายืนงงหัวหน้าวง หมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอยากหมอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ
พ่อเก่งคือล้างถ้วยล้างสา
บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำที่เรียน เรียนก่อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเสียงดี เอฟซี นำเขา
ขออภัยพี่น้องกันแล้วกันนะครับวันนี้ ศิลปินตัวเล็กๆคนนี้ครับมาด้วยหัวใจที่จะพ่อพี่พ่อน้อง เสียงอาจสิบืนมาไหวแต่หัวใจยังเต็มร้อยครับ ห้องซอยอุ๋งอิงในห้องซอยกันแน่เออห้องห้อง ห้องเอา
ออกอยู่หลัง เหมือนฟ้า บันดาลพากันเอารถมา ส่ง ให้ได้ มาพ่อผู้หัวหน้าวง ที่ใจ ของเห็นวงหัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นฮักอยากหมอลำต้องในพอ ตลอดไปมาได้คุณพ่อแต่ว่าบ่เก่งลำ ต้องเห็นว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตา ดำๆเพียงบอกเพียงต้นก่อนลำเพิ่นว่าลำเสียง เอฟซี ให้เขา ฝากยก ยกฟ้า ผู้หอฟ้า มาลัง ฟ้า ขอบคุณค่ะ
เสียงเสียงเสียง กำลังใจมาหลายๆเลยครับ จาก
มื้อนี้ร่างกายลาอาจสิบ่เต็มร้อยเนาะค่ะเนาะแต่ ลาก็อยากมา แม่ เอฟ ซี ทางชัยภูมิเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเดินเดินเทื่อลามา บ่เป็นหยังค่ะร่างกายลาเจ็บแต่ว่าลามอบความสุขให้พ่อแม่ เอฟ ซี ได้ก็พอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับความ
มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้สายล่าเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่ง ใครเห็นก็ต้องน้ำตาไหลนี่แหละครับ เป็นภาพบรรยากาศ เมื่อคืนอยู่ที่ บำเหน็จนรงค์ จังหวัดชัยภูมิ นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเราได้ยินเพลงนี้ไม่ได้เป็นอะไรที่ มันเป็นอะไรที่กินใจเป็นเพลงเขาเรียกว่าเป็นเพลงมหาชนของแท้เมื่อคืนร้องเป็นเพลงที่สองพ่อโจให้ขอร้องอีกเพลงหนึ่งเพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี หน้าฮ้านเมื่อคืนนี้เป็นอะไรที่สุดยอดอายะที่สุดทุกคนร้องกระหึ่มหน้าเวทีเป็นอะไรเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ใหม่เป็นอะไรที่สุดยอดอีกค่ำคืนหนึ่งอยู่ที่ชัยภูมินานๆทีได้ไปทำการแสดงอยู่ที่นั่นแฟนคลับ เอฟ ซี ให้การต้อนรับเมื่อคืนบัตรราคาหนึ่งร้อยบาททุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นแล้วเป็นอะไรที่สุดยอดเหมือนกับชมคอนเสิร์ตระดับโลกเมื่อคืนเป็นไงครับพอ พ่อโจบอกขอกำลังใจจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หน้าฮ้านช่วยกันร้องช่วยลูกสาวนี่แหละครับเมื่อคืนเป็นอะไรที่สายล่าพูดแล้วก็ตื้นตันน้ำตาเขาจะไหลเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นแล้วเป็นอะไรที่สุดยอดน้องเป็นคนที่แข็งแกร่ง เป็นอะไรที่สุดยอดยิ่งคำพูดช่วงที่น้องพูดเป็นไงครับถึงร่างกายลาจะไม่ไหวแต่ ลาก็ เต็มใจที่จะมามอบความสุขให้กับพ่อพ่อแม่นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าคำเดียวสั้นๆที่มีความหมายอันลึกซึ้งทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นแบบนี้มันก็อดที่เราจะคิด เขาเรียกว่าคิดสงสารน้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคืนก็ถือว่าดีขึ้นมาระดับหนึ่งแต่ว่าน้องยังยังไม่เต็มร้อยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างไข้หวัดใหญ่อย่างน้อยต้องรักษาเป็นอาทิตย์พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ต้องกินยาให้เขาเรียกต่อเนื่อง พักผ่อนเยอะๆกินเยอะๆแล้วก็ เรื่องเสียงเรื่องอะไรก็ เผาๆหน่อยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลาแต่เมื่อคืน บอสเป็น บอสก็ขอร้องให้น้องร้องเพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี หน้าฮ้านมาให้กำลังใจน้องแบบท่วมท้นสายล่าขอจารึกไว้อีก อีกหนึ่งคืนเป็นอะไรที่สุดยอดคนเยอะมากเมื่อคืนเป็นอะไรที่เห็นแล้วมันก็มีแต่ความสุขเห็นแล้วเราก็เราก็ต้องปิติทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับน้องเพราะว่า แฟนคลับ เอฟ ซี เขาตั้งใจมาให้กำลังใจเพราะเขารู้ว่าลูกสาวไม่สบายเมื่อคืน แฟนคลับ เอฟ ซี ในละแวกใกล้เคียงก็ภูมิใจหมดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเขาแค่เห็นเห็นน้องขึ้นเวทีมาโชว์ตัวไม่ต้อง ไม่ต้องให้จบสคริปต์ใหญ่แค่นี้เขาก็พอใจกันแล้วเพราะว่าทุกคนต่างมีความรู้มีมีความนึกคิดเพราะว่าคนเรา ป่วยขนาดนี้ยังต้อง ยังต้องมาขึ้นเวทีเพื่อมอบความสุขให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นี่แหละครับมันเป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดเลย น้องอายุแค่นี้น้องยังทำถึงขนาดนี้ถ้าน้อง มี เขาเรียกว่ามีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้สายล่าเชื่อว่าความคิดของน้องจะเลิศเป็นอะไรที่สุดยอดคนเรา หัวใจแกร่ง เป็นอะไรที่ไม่ท้อถอยสู้อย่างเดียวก็นี่แหละครับสายเลือดนักสู้ ดี เอ็น เอ อย่างที่พ่อโจบอกทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อคืนก็มาช่วยลูกสาวมามาสร้างความ เรียกว่าสร้างความสนุกสนานให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี เป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าจะให้อุ๋งอิ๋งออกมาวาดลวดลายเหมือนแต่ก่อนมันก็ไม่ใช่เมื่อก่อนก็ คืนหนึ่งเจ็ดเพลงแปดเพลงเมื่อคืนก็ในสคริปต์ก็จะมีเพลงเดียวเพลงเปิดตัวแต่ว่า พ่อโจอดใจไม่ไหวเพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี หน้าฮ้านเยอะเหลือเกินก็มอบมอบเพลงมหาชนเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราที่ได้โด่งดังทั่วประเทศทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้สายล่าได้ยินไม่ได้เลยเพลงนี้ได้ยินแล้วก็น้ำตาไหล ชมคลิปไปก็ตื้นตันใจไปว่าเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือความสามารถเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือความตั้งใจในการทำงานวันนี้ก็เดินทางไกลสามร้อยกว่ากิโลไปนู่นนะครับหนองฮีร้อยเอ็ด เมื่อเช้านี้ ทีมงานก็เริ่มเก็บของทยอยกันออกไปเพราะว่าใช้ระยะเวลา นานเดินทางสามร้อยกว่าสามร้อยกว่ากิโลเป็นอะไรที่ต้อง นั่นแหละช่วงบ่ายๆน่าจะถึงเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวนี้ ช่วงช่วงนี้การเดินทางมันก็มีการติดขัดเพราะว่าอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ พี่ๆน้องๆชาวภาคอีสานเราก็กำลังทยอยกลับ ไปเข้ากทมไปภาคตะวันออกไปทำงาน ตามหน้าที่ของตัวเองเมื่อวานนี้สายล่าก็มีโอกาสไปส่งหลานอยู่ที่สามแยกปักธงชัย ขนาดไม่ใกล้ไม่ไกลสายล่า รถติดอยู่ที่อำเภอหนองกี่ยาวเหยียดไปถึงนู่นแล้วครับสามแยกปักเมื่อวานนี้เพราะว่าเขากำลังทำทางทำทางด่วน ใช้เวลาเดินทางไปตั้งแต่เช้าทำคลิปเสร็จก็ไปกลับถึงบ้านบ่ายสองขนาดไม่ไกลนะร้อยกว่ากิโลแต่ใช้ระยะเวลาการเดินทางนานรถมันติดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องชาวภาคอีสานเรากำลังทยอยกลับ ภูมิลำเนาที่ตัวเองอยู่ไปทำงานอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างก็สนุกสนานกันในช่วงปีใหม่ไปตั้งหน้าตั้งตาสู้งานกันอยู่ในเมืองหลวงภาคตะวันออกทุกสิ่งทุกอย่างปีใหม่มันก็เป็นของธรรมดาแล้วที่สำคัญเลยอย่าลืมนะครับไปชมหมอลำช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็สวมเสื้อผ้าหนาๆไปรับฟังรับชมหมอลำเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอากาศหนาวมันเป็นไข้ได้ไว แล้วก็มีเชื้อโรคทั้งนั้นเหมือนราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราตากตำเขาเรียกว่าสู้ สู้กับงานจน จนลืมลืมลืมตัวเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอากาศหนาว เป็นอะไรที่มันเจ็บป่วยได้ไวพอเจ็บป่วยแล้วก็มันก็ต้องใช้เวลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรก็สู้ความตั้งใจของการทำงานตั้งใจทำงานใจเข้มแข็งทำงานมีคนเดียว ในชั่วโมงนี้ก็คือธิดาลำเพลินเงินล้านโลกพระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่งขวัญใจของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทั่วบ้านทั่วเมืองครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแต่ล่าก็มาเปิดหัวคลิปให้ดูเกี่ยวกับเพลงมหาชนเขาเรียกว่าหัวใจใหญ่ประดับทุกสิ่งทุกอย่างแฟนคลับ เอฟ ซี ร้องกันลั่นหน้าฮ้านเลยเป็นอะไรที่ดูแล้วเหมือนคอนเสิร์ตระดับโลกทำให้ราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราได้ยิ้มออกนิดๆหน่อยๆถึงจะยิ้มไม่มากยิ้มนิดยิ้มหน่อยพ่อแม่ก็ดีใจแล้วครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ